I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ตายไปดีน้อง
สวยสวย
น่าจะของมันอะ
ไม่ได้ยิงครับไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
หาเลยถ้าของมันเนี่ย ตายไปดีตายละ เฮ้ยเกิดมาตัวนึงเกิดโกนว่ะโจโบทโดนว่ะข้างหลังโบท
โอ้ยเกิดเกิด หลังหลังเกิดบอสช่วยด้วย
โบทวิ่งหมดโจ เฮ้ยโบทตัวเวทยิงอยู่ไหน
แอบก่อนแล้วกัน
วิ่งเวทยิงโบทอยู่ไหนไม่รู้
นี่ไงไอ้มังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว
ตายไปดิน้องจะเอาเหรอเฮ้ยโบทตัวเวทยิง
มังกรซอยหัวเก่า
เฮ้ยโจข้างหน้าโบทเลยเวท
ไม่เห็นนะไม่เห็น
เอฟ จี เอฟ เหรอตายไปดิ เอฟ จี เอฟ ตายไปดิสัตว์ควยล่ะ เอาดิ เฮ้ยโบทโบทโบทเจอแล้วโบทเวทยิง ตายไปดิ เอฟ จี เอฟ เหรอสัตว์ควยละ ตายไปดิหินเหรอไอ้สัตว์ ตายแล้วพี่ ตายไปดิ
ล่วงเลย
น้องไอ้น้อง
พีดีมันไม่ได้ยิงกับไอ้ตรงนั้นนะเนี่ยเอฟดีมากลางถนนแล้ว
เดี๋ยวชาร์จเองเดี๋ยวชาร์จเฮ้ย บนเขามีบนเขามี
เอ้าวีเอสนี่ไงแคมปัสยิงจากไหนอ่ะ อ๋อเจอแล้ว เอ่อโบ๊ทเห็นหินไหมหินข้างๆโบ๊ทอะขวามืออะ
อ่าใช่ใช่เห็นแล้ว
นั่นแหละ มันอยู่บนเนินนะมันไม่ได้อยู่หินนะ โอ้ยหาตัวยากที่ผ่านเลยวีเอส
โบทนี่ก็หมด
เสื้อขาวเกิดตัวหนึ่งนะเสื้อขาวเกิดตัวหนึ่ง
เนินไหนอ่ะเนินไหนอ่ะ
ครับครับโบทเห็นแล้ว
ตรงที่เราลุมยิงมันกันทีแรกอะไอตัวที่ว่ายิงเพื่อนเราตายอะ
อ๋อ สวยแล้วกลชาร์จโบทป่ะ
กดลงมั่งดีกว่าสไนลงไปทีไรเจอกดเกิดซ้อนทุกทีเลย
เฮ้ยโบทจนเอพีหกเฉย
ยืนตรงตรงเนิน
โอ้โบทตายว่ะ
ไงเกิด
มันก็พอ พอกะว่าตายปั๊บมันก็ค่อยเดินเข้ามาเก็บ
แล้วล่ะ
เดี๋ยวโบทไปตายกับเซิร์ฟนี้โบทเอาเวทลงมาแล้วพี่ โบทขอตายกัน
อ๋อก่อนเหล็กหมดอีกงานเข้าเลย เดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างในก็ได้
สวยแล้วคนเกิดช็อตตอนบดป่ะ อ้าว ตายไปดิ
ดูของหน่อยซิยังเหลือไหม
มีคนเกิดซ้อนบดตายหนึ่งตัวแล้วนะ มีคนเกิดเต็มเลย
สไนแมนยูไม่รู้ว่าทำไม
โอ้ยแคมปัสอีกแล้ว
ทำไมแคนเราชอบแบบชอบทิ้งอ่ะ
ไอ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 ตรงนี้มีหนึ่งคนตรงไหน
ตายสองเกิดเกิดเกิด เกิด เกิดแตกสองเพื่อนบดเอาไว้ลง
เล่นเล่นเซฟนี้เลยแล้วกันบดแล้วค่อยดันเข้าทีเดียวเลย
เกิดแตกสามเพื่อนเกิดแตกสามบดเอาไว้ลงลง ลงมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเซิร์ฟนี้เลยแล้วดันเข้าพร้อมกันเลยทีเดียว
ได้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  อ๋ออันนี้ของนี้ดีกว่าอันนี้ของ ของแน็กนี่ว่าเนี่ยเต็มเลยเนี่ย มี เอส เอส พี ด้วยเนี่ยแน็กเกิดมาเก็บ
เก็บโบทเก็บก็สามตัว แค่เราทำไมชอบทิ้งไอ้ทนายแมนยูผมก็เก็บตลอดนะทนายแมนยู ผมเล่นไม่เป็นทนายแมนยูเล่นยาก ไม่เล่นไม่เป็นก็เก็บไว้แลกของดิเก็บไว้แลกพีเอส
ที่บด ถูกชาร์จอีกแล้ว
มีใครยังไม่เอ่ย
โอ้โหสวยแล้วแม็กเวทหมด
โอ้ยโบทโบทมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอเคโอเค ยาก็หมดข้างหน้าบดเลย
User left your channel.
ได้เวลาได้เวลาอย่าหายไปกับดอกไม้
มันอยู่ในพุ่มใช่ปะ
ครับว่า โอ้
มันอยู่ในพุ่มเหรอ
พุ่มพุ่มพุ่มพี่พุ่ม
แตกแตกแตก
ของของของตรงหินตรงนู้นน่ะใครเก็บหรือเปล่าหรือว่ามันเก็บ ที่มีดีเอ็ก
ตายไปดิน้อง
สองคนว่าบนหินน่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้สัตว์
อีกคนหนึ่งคนอยู่หลังหินเลย
มึงควรอะไรมึงควรอะไร
เฮ้ยคนหนึ่งวิ่งมาไกลๆ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อีกคนหนึ่งวิ่งมาไกลๆอีกคนหนึ่งวิ่งมาไกล
ฝั่งไหนฝั่งไหน
วิ่งมาไกลตายแล้ววิ่งมาไกลตายแล้วเหลือเหลือต้นไม้เหลือต้นไม้
ๆซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายโบ๊ทซ้ายโบ๊ท
โคโลราโดมีสามสิบแปดคน
โบทขวาโบทขวา
User joined your channel.
เฮ้ยซ้ายซ้าย ซ้ายระวังระวัง ซ้ายโบ๊ทซ้ายโบ๊ท
ล็อกล็อกมันหัวให้หน่อยนะ
ไอตัวที่ยิงแน็กแตกยัง
ยังยังไม่แตกตัวยิงแรงไม่แตก
อ๋อนี่ไงอยู่ต้นไม้ เอาตัวแตกเหรอ
แตกครับ
ตายดีเนาะอ๋อโบทเจอละ
อยู่กันตรงไหนจุด
ปั๊มยาไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยเจ็บแล้ว
ที่อยู่จุดเกิดปากเซฟเหรอ
แม็กหมดวะ ไอ้ยี่นี่ไอ้ยี่นี่ต่อจังเลยวะ
มืดปะครับมืดปะ
เอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิ
กำลังจะมืดแล้วครับ
ชาร์จดิเพื่อนชาร์จดิ
อ้อมมันก่อนอ้อมมันก่อน
ครับครับ ใจเย็นๆเล่น
โอ้โหคมมากเลย
เพิ่งหัวร้อน
ตายเหรอพี่อ่ะ
ยัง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 
โอเค
เซิร์ฟไหนพี่เซิร์ฟไหน
สิบสองครับสิบสอง
วิ่งถึงเซฟยาก็หมดพอดี
อ๋อแม่งซิกลายไทยด้วยนี่หว่า
ไอ้ที่นี่ห้า
มันเหรอ
เอาหน่อยดิ เอาดิสาดยิงดินะ
เอ้า
โดนว่ะ
มันยิงมาเปล่านั่นไง
ต่อหน้าต่อตาเลย
บอสโดนแล้ว
มันอยู่ไหนยิงอ่ะ
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ดิปัญหาเนี่ย
บอสเห็นเราแต่บอสยิงมันไม่ได้
อยู่ตรงไหนอะบอส
เจอแล้วอยู่หลังต้นไม้
อ่าใช่
อุ้ยหน้ามืด
สองคนอ่ะนะ
มาขึ้นหินแล้วมาขึ้นหินแล้ว
ตายไปดิหมดดิหมดดิ
ตายสองตายสอง
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตายหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดหมด
อ๋อ
ว่ามีไหมถ้ามีได้ขับไปเลยไม่เกิน
ขับไปรับใคร
แล้วเพื่อนไง
ตายตายตาย
มันแอบอยู่หลังกำแพงแอบหลังกำแพง ยืนนิ่งครับยืนนิ่งยืนนิ่ง
ขอชาร์จ
ยืนนิ่งยืนนิ่ง
ตายตาย
สวย
หน้ามืดเลย
แค่เราอยู่อู่กันตั้งหลายคนปล่อยมันมาได้อย่าง
ข้างในเหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
ตายตาย
ก่อน
บอสอยู่บอสอยู่
ตรงไหนทางเมืองหรือปะ
เฮ้ยอย่าเดินมางั้นหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างผมแล้วบ้านแท้งบ้านแท้ง
โอ้โปเฮียโอ้มาแทงโบพี่โบโดนเนี่ย
ใครอ่ะ
โบโดนโบโดน
เฮ้ยมันหนีไปแล้วเออเออ
ไอ้เหี้ยวิ่ง
ตำรวจมีตำรวจมี
ในตำรวจเลยปะ
เฮ้ยอยู่นอกรั้ว
อยู่รถตำรวจอาญา
ได้แล้ว
ในในในตำรวจก็มีในตำรวจก็มี
โอ้ยเหี้ย
ในตำรวจอีกตัวนึง
ไอ้ที่วิ่งมาตำรวจอ่ะ
ประชาทันบ้านแดงสองไอ้สัส
เฮ้ยไหนไหนตำรวจตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่รั้วหน้าเรา
รั้วไหนวะ
User left your channel.
อยู่ข้าง
ซ้ายหรือขวาวะ
น้องบุ๊กใจเย็นน้องบุ๊ก
ตำรวจมันอยู่ข้างในหรืออะไร
อยู่ในแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใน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 
มีมีลูกซองเลยเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูชาร์จให้ผมแม่งแตกไปเหี้ยกูกำลังเอา อาร์ พี จี ยิงเลยมึงรีบเหรอ กูกำลังจะเทพหัวปีเลย
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.